สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดือนนี้ก็เดือนเมษาแล้วนะครับ ก็ อีกไม่กี่วันก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็ก สีใหม่ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าวันนี้ลงก็จะเป็นสีเขียวกับสีดำนะครับ เพราะว่า สีเงานี้จะมีสองสีนะก็จะมีสีเขียวกับสีขาวนะครับ ส่วนสีด้านนะฮะก็จะมีสองสีนะก็จะมีสีดำกับสีเทานะครับ ส่วนราคาก็เท่ากันเลยนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะตัวท็อปเลยนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้า ที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะเครดิตดีนี่สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ จ่าย สามร้อยห้าสิบ บาทนี่ออกรถได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ แล้วก็ค่างวดนะครับตอนนี้ก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะส่งยาวสุดได้ถึง สี่ ปีนะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ สองพันสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ ค่างวดไม่แพงนะครับแต่ว่า ระยะการส่งก็จะยาวนิดหนึ่งส่ง สี่ ปีนะครับอันนี้คือจ่ายรับรถ สามร้อยห้าสิบ บาทนะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เงินผ่อนนี้แล้วแต่ลูกค้านะฮะจะดาวมากกว่านี้ก็ได้นะครับดาวมากส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็จะส่งแพงนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าจะดาวเป็นหมื่นก็ได้นะครับดาว หนึ่งหมื่น สองหมื่น นะครับค่างวดก็จะส่งหนึ่งปีสองปีสามปีก็ได้นะครับหรือว่าจะเอายาวสุดสี่ปีก็ได้นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะ นี่ฮะ สีเขียวก็สวยนะครับสีเขียวนี่ขายดีมากนะครับเนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็มีสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับราคาก็เท่ากันเลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับตัวนี้ตัวท็อปนะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับนี่ครับ ก็มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กกับล้อซี่ลวดนะครับล้อซี่ลวดนี่จะมีแค่สีน้ำเงินนะครับ กับสีแดงนะครับสองสีนะครับราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทรวมจดทะเบียนนะครับส่วนล้อแม็ก ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ล้อแม็กนี่ จะแพงกว่าอยู่ สองพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ไลน์นะฮะกับเบอร์โทรก็ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่ากำลังมองหารถใหม่สักคันนะครับวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะครับ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับเงินผ่อนเครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึงสี่สิบแปดงวดนะครับ สี่สิบแปดงวดนี่ สองพันสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ สีด้านก็สวยนะครับ สีเงาก็สวยนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นี่อัตราประหยัดน้ำมันนี่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ แล้วก็ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะ หัวฉีด ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะสวยเลยนะครับ ตัวล้อแม็กนี่สวยนะครับ เนี่ยล้อแม็กลายห้าก้านนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะครับ สำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เงินสดก็ขาย เงินผ่อนก็ขายนะครับ เอกสารในการออกรถกับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำโปรโมชั่นดีๆนะฮะสำหรับเดือนเมษายนนะฮะก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ